สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเย็นของวันที่นะครับ ของวันที่ ของวันที่เท่าไหร่ หุ้นไทยเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบเอ็ดนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยเย็นก็เป็นรอบสุดท้ายของวันศุกร์นะครับ วันนี้นะวันศุกร์แล้วนะ ศุกร์รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เย็นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ทางก็จะมาวางเรียงให้ท่านผู้ชมได้ลื่นลมประกอบมันเป็นเท่านั้นนะอ่าเด่นนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับ เน้นที่หนึ่งนะใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะ อ่าครับ ศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับชุดวินนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด ขออภัยครับเพิ่งจะหาวครั้งแรกเองไม่เป็นไรหรอก อีกสองครั้ง ถ้าเกินสามครั้งก็สี่สามหาวเนี่ยประมาณนี้ ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับจดเอานะ ทางที่ดีก็จดเอาตรงนั้นอ่ะที่เดียวเราไปจับคู่กันห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะหนึ่งนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ขึ้นขึ้นวินนะครับ ประมาณนี้ครับไปจับคู่กันนะอาเด่นมาจากเราคราวนี้ รูดวิ่งเน้นที่หนึ่งเป็นหลักนะสาธุสาธุขอให้มาขอให้มานะ ขอให้มา ครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้แบบสั้นๆก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับโอเคครับครับ สวัสดีครับ